สวัสดีค่ะ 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 ทุกๆคน Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ วันนี้ครู มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ครูนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ มากับ คุณสามีนะคะ ก็มาอีกเมืองนึงค่ะนะคะ มา อยู่ที่เมือง ลักซ์แฮมนะคะ ลักซ์แฮม ครูก็ไม่แน่ใจว่าครูออกเสียงถูกไหมนะคะ ก็วันนี้ก็มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ ก็มาเห็นบรรยากาศนะคะในเมืองเล็กๆนะคะ ก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรา นี่ก็หาความสุขจากสิ่งใกล้ๆตัวนะคะ ไม่ต้องไปไกลค่ะนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่ 111 นะคะ 111 ค่ะ เลขจักรวาลนะคะ เลขนี้ก็ถือว่าเป็นเลขดีนะคะ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 111 ของ Kru Sunny ค่ะ แล้วก็เห็นบรรยากาศเป็นเมืองเก่าๆนะคะ วันนี้ครูมาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือคุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ครูเชื่อว่านิยามของความสำเร็จนะคะของแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ นะคะความสำเร็จของแต่ละคนนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ บางคนก็เรียกว่า อยากต้องการลดหุ่นนะคะให้หุ่นตัวเองเนี่ย ดีให้ตัวเอง เรียกว่ารูปร่างสมส่วนนะคะ เมื่อทำได้แล้วตามที่ตัวเองตั้งใจก็ประสบความสำเร็จนะคะในการลดน้ำหนัก ฉะนั้นนิยามของความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆค่ะนะคะบางคนนะคะทำงานเก็บเงิน อาจจะต้องการกลับไปใช้ชีวิตในชนบทนะคะกลับไปอยู่บ้านสวนเล็กๆนะคะใกล้ธรรมชาติ แล้วก็ปลูกบ้านให้หลังใหญ่ขึ้นนะคะและเมื่อทำสำเร็จ คนนั้นก็ รู้สึกประสบความสำเร็จในชีวิตนะฉะนั้นความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันค่ะนะคะนิยามความสำเร็จไม่เหมือนกันเดี๋ยวครูจะข้ามถนนนะคะแล้วเราดู บรรยากาศในเมืองนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะนะคะเดี๋ยวยังไง ดูบรรยากาศไปด้วยแล้วก็ได้รับข้อมูลความรู้ไปด้วยกันนะคะใครว่างก็เข้ามานะคะ เดี๋ยวรอ Facebook เปิดการมองเห็นนะคะวันนี้ครูรวบผมนะคะเพื่อ เวลาสวมหมวกกันน็อกเนี่ยมันจะได้ สะดวกนะคะ ผมยาว ตั้งแต่โควิดเนี่ยครูก็ยังไม่ได้ไปตัดก็เลยไว้ยาวเลยค่ะนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ มีตู้โทรศัพท์ด้วยนะคะ เป็นแบบเก่าๆค่ะ เมืองเก่าของ <coughs> อังกฤษเลยนะคะ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าหัวข้อนะคะ วันนี้ก็ดู วันนี้แดดไม่มีค่ะ แดดไม่มีแต่ว่าอากาศก็เย็นนิดนึงนะคะ ที่อังกฤษสวยค่ะ ตอนนี้ก็เรียกว่าย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แต่ว่ายังเริ่มเข้าค่ะ ยังไม่ร่วงเต็มที่นะคะ ก็ยังมีดอกไม้สวยงามให้เห็นอยู่นะคะค่ะ อยู่ก็ติดใกล้ถนนเลยนะคะ ก็ค่ะ ก็ผ่านเดี๋ยวนะ มาทางถนนนิดนึงนะคะ ค่ะใครว่างก็ทักทายกันนะคะ ครูยังอยู่ในเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่ครูเกริ่นไว้ก็คือว่าคุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ ใครว่างก็เข้ามาฟังนะคะใครที่พลาดคลิปเก่าๆนะคะ ที่ครูเคยไลฟ์สดในอังกฤษนะคะ หรือก็เข้าไปฟังย้อนหลังได้นะคะ ในเพจ Kru Sunny อังกฤษนะคะ หรือใครที่สะดวกแล้วก็ชอบแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ เข้าไปฟังได้นะคะ เพจหรือ YouTube ช่องเดียวกันชื่อเดียวกันนะคะ Kru Sunny อังกฤษนะคะทุกครั้งนะคะที่ครูไลฟ์สดครูจะอัปโหลดอยู่ใน YouTube นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาฟังนะคะ เพจ Kru Sunny อังกฤษนะคะ ให้ความรู้เรื่องศิลปะการใช้ชีวิตจิตจักรวาลกฎแรงดึงดูดการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เทคนิคการทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็ไพ่ยิปซีค่ะ เดี๋ยวครูจะหาจังหวะแล้วก็วิวสวยๆนะคะ เอาให้ดูค่ะ เดี๋ยวนะคะกำลังรอข้ามถนนนะคะ
That's it, there's no more village. <laughs>
โอเค maybe go back
Yeah.
ค่ะเรากลับไปตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่วิวไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ You want to go first นะคะนะคะอ่ะ
The sign warning cows and them here.
ค่ะก็ดูบรรยากาศเมืองเล็กๆนะคะค่ะวันนี้ ใคร หัวข้อที่ครูจะพูดนะคะงั้นก็เริ่มเลยกันแล้วกันนะคะเข้าหัวข้อคุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะพลังคำพูดก็ยังมีผลอยู่นะคะเรื่องกฎแรงดึงดูด พลังคำพูดมีผลนะคะ อะไรนะคะที่เราพูดกับคนอื่น จะมีผลนะเขาวิจัยมาแล้ว 70% แต่อะไรนะคะที่เราพูดกับตัวเราเองนะคะ มันจะมีผลกับตัวเรา 100% ค่ะ นะคะฉะนั้นเนี่ยพลังคำพูดนะคะ มีพลังมากค่ะนะคะเพราะก่อนที่จะเป็นคำพูด จะต้องเป็นความคิดก่อน พอเป็นความคิด ก็จะออกมาเป็นพลังคำพูดแล้วก็การกระทำนะคะค่ะวันนี้การที่เราจะประสบความสำเร็จ เราจะพูดยังไงกับตัวเองคะให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะใครที่ ไม่ว่าจะทำธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือว่าเคยทำธุรกิจของตัวเองนะคะมีกิจการของตัวเอง ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ หรือบางคนนะทำธุรกิจออนไลน์แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ นะ ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะ เราจะมีวิธียังไง ที่คุยกับตัวเอง วิธีนี้นะคะเอาไปใช้ได้นะคะ5เทคนิคนี้นะคะคุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จ เทคนิคแรกนะคะ คุยกับตัวเอง ถามตัวเองนะคะว่า สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ เป็นสิ่งที่เราชอบหรือเปล่า เป็นสิ่งที่เรารัก เราชอบ หรือเปล่านะคะเพราะถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ มันเป็นการฝืนใจค่ะ นะมันเป็นการฝืนใจและมันก็เป็นอะไรที่ มันไม่มีความสุขนะคะ ถ้าเราทำอะไร ที่เรารักเราชอบ เราจะทำด้วยความ passion เราจะทำโดยที่ต้องไม่มีใครมาบอกเรานะเช้ามาเวลาเราตื่นมามันจะมีความหวังในชีวิตมันจะรู้สึกมีความสุขสนุกในสิ่งที่เราทำนะคะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำอะไร ถามตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เราทำอยู่ เป็นสิ่งที่เราชอบ เป็นสิ่งที่เรารักหรือไม่นะคะ นี่คือข้อแรกนะคะที่คุณจะต้องคุยกับตัวเองก่อนนะคะ ถามตัวเองก่อนคุยกับตัวเองก่อนนะคะ ทำสิ่งนี้ สำรวจตัวเองทุกๆวันนะคะด้วยข้อแรก อย่างที่สองนะคะข้อที่2เทคนิคข้อที่2นะคะ คุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ ข้อที่2 สิ่งที่ เกิดความผิดพลาด มาในอดีต เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วหรือยังนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องคุยกับตัวเองข้อที่2ครูเชื่อว่าการดำเนินชีวิตการทำธุรกิจต่างๆ หรือการที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรได้เนี่ยนะ ครูเชื่อว่ามันต้องมีความผิดพลาดมาบ้างนะคะเพราะทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะ เริ่มจากไม่มีประสบการณ์ก่อน เริ่มจากความไม่รู้ก่อนแน่นอนนะคะครูเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์การทำ ธุรกิจของตัวเอง การ มีกิจการของตัวเอง หรือการที่เราจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่นะมันเป็นธุรกิจของเราเนี่ย ครูเชื่อว่าระยะเริ่มแรกอะที่ทุกคนทำอะ มันจะต้องเริ่มเรียนรู้ แล้วก็มีความผิดพลาดนะเพราะการที่เราเริ่มอะไรใหม่ๆอะทุกคนก็เริ่มจากไม่มีประสบการณ์ก่อน นะแต่นี้เนี่ยพอเราทำไป มันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นสิ่งนี้แหละค่ะที่คุณ นะจะต้อง ถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไร จากการผิดพลาดในครั้งนั้น เพราะการทุกอย่างเนี่ย mistake หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เขาเชื่อว่านะชาวตะวันตกมันเป็นบทเรียนที่ดีเลยที่จะสอนคุณคุณไม่ต้องไปเรียนที่ไหนนะ มัน is a good lesson จริงๆนะมันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ทักษะ ที่ทุกคนเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะไม่มีใครมาบอกคุณเลยฉะนั้นความผิดพลาดคือครูที่ดีของคุณค่ะ แล้วความผิดพลาดอันนี้คุณเรียนอะไรจากมันแล้วหรือยังนะนี่คือข้อที่2นะคะที่ทุกคนเทคนิคในการที่จะคุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จค่ะนะคะส่วนข้อที่3นะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนเนี่ย ครูเชื่อว่าเริ่มจากความไม่รู้ค่ะเริ่มจากการไม่มีประสบการณ์ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ทุกคนต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนต้องพัฒนานะคะแต่นี้เนี่ยข้อที่3นะที่เราจะคุยกับตัวเองนะคะ เราถามตัวเองค่ะว่าเราทำมากพอหรือยัง นะเราทำมากพอหรือยัง ทั้งทักษะที่เราได้เรียนรู้ความชอบที่เรามีในสิ่งที่เราทำความศรัทธาที่เรามีในสิ่งที่เราทำนะ ข้อที่3ก็คือแล้วเราอะ ทำมากพอหรือยังนะคะฉะนั้นถามตัวเองค่ะนะคะถามตัวเองว่าเราทำมากพอหรือยังนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูก็อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ วิวเป็นวิวอังกฤษดีนะคะเป็นตู้โทรศัพท์นะคะเขายังไม่รื้อนะคะยังไม่รื้อมันเป็นตู้เก่าๆ ส่วนข้อที่4นะคะยังอยู่ในหัวข้ออยู่นะคะว่า5เทคนิคคุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ ข้อที่4นะคะก็คือ ถามตัวเองค่ะว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะ สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ เพื่ออะไร และเป้าหมายของเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะเมื่อเราเป้าหมายชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะมันจะเป็นการเพิ่มพลังให้ตัวเราเองค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะเพิ่มพลังนะเมื่อเรามันเป็นการทำการบ้านให้ตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเฮ้ยมันใช่ แล้วเราก็ไม่ลืมเป้าหมายในจุดหมายของตัวเองนะคะฉะนั้นนะคะข้อที่4ค่ะอย่าลืมนะเป้าหมายของตัวเองค่ะ แล้วลิสต์ออกมาเลยนะคะว่าเป้าหมายของฉันน่ะมันคืออะไร นะมันจะช่วยให้คุณเนี่ย เข้าใกล้ความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าไว้นะ ส่วนข้อที่5นะคะคือข้อสุดท้ายนะคะ ที่ เป็นเทคนิค ที่ครูอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวอากาศแดดเริ่มมาแล้วนะคะ ว่า เดี๋ยวดูลำธารดูวิวนะคะเห็นวิวกันไหมคะ นะคะ แดดเริ่มมาแล้วนะคะ ค่ะส่วนข้อที่5นะคะ ที่อยากจะแบ่งปันทุกคนนะคะใครคุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะข้อที่5ก็คือ ถามตัวเองนะคะคุยกับตัวเองค่ะ ว่า เรา ยังนับถือตัวเองและเชื่อมั่นตัวเองอยู่ไหมนะคะ ข้อนี้ก็คือข้อสำคัญนะข้อสำคัญทุกข้อสำคัญนะคะแต่ข้อนี้สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเราไม่รักนับถือตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง มันก็จะทำอะไร อย่างไม่ถึงประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะเพราะอะไรคะเพราะเราไม่เชื่อในความสามารถของตัวเองค่ะเราไม่เชื่อพลังศักยภาพในตัวเองเราไม่นับถือตัวเองเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองฉะนั้นเนี่ยข้อที่สำคัญที่สุดในการที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะเราต้องเชื่อว่าเราเก่ง เราต้องเชื่อและนับถือตัวเองว่าเรามีศักยภาพความสามารถนะเมื่อคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้ค่ะนะไม่มีอะไรที่เราเรียนรู้ไม่ได้ความรู้มันเรียนทันกันหมดเลยนะคะยิ่งสมัยนี้นะคะเป็นสมัยที่เทคโนโลยีนะคะ เราหาความรู้ได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Google ทาง YouTube นะคะ แล้วเนี่ยสมัยนี้นะคะโรงเรียน มหาลัยเนี่ยครูก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าคนจะเข้าไปเรียนกันไหมนะคะนอกจากสายวิชาชีพนะคะอย่างการแพทย์การพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะการ engineer อะไรพวกเนี้ยเขาอาจจะต้องเรียนคือสาขาวิชาชีพนะคะที่จะต้อง ใช้ ทาง วิชาการทางการแพทย์อะไรพวกนี้อาจจะต้องมีคนไปเรียนแต่วิชาอื่นๆน่ะ อาจจะไม่มีคนเรียนแล้วนะคะอาจจะเรียนออนไลน์กันหมดค่ะเพราะว่า มีกูรูนะคะผู้รู้สมัยนี้นะคะ บางคนนะคะมหาเศรษฐีบางคนยังไม่ได้จบจากมหาลัยเลยนะคะอย่างบิลเกตเนี่ยนะคะเขาเลือกที่จะออกมาจากฮาร์วาร์ดนะคะ ตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีนะคะคือ ครูอยากให้ทุกคนนะคะ กลับมาหาตัวเองแล้วเชื่อในศักยภาพค่ะการที่เราจะเก่งหรือประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่การศึกษานะคะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะหรือบางคนไม่จบปริญญาตรีด้วยซ้ำนะคะแต่เป็นมหาเศรษฐีประสบความสำเร็จ มีประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีเงินเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนิยามของความสำเร็จที่ครูบอกนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐีนะคะแต่เป็นสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขเป็นสิ่งที่คุณทำแล้ว ช่วยแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือชาวโลกได้นะคะนั่นแหละค่ะคือความสำเร็จ ความสำเร็จ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ แล้วก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มพลังให้เรามีความสุขค่ะแต่จริงๆแล้วความสุขมันไม่ควรมีเงื่อนไขนะคะเพราะทุกคนมีความสุขได้ในทุกๆวัน นะคะไม่ว่าจะอยู่ใกล้กับธรรมชาติมีความสุขกับตัวเองนะคะตื่นเช้ามา เรามีลมหายใจได้รับอากาศสดชื่นนะคะได้รับน้ำนะคะได้ทานอาหารแค่นี้มีความสุขแล้วค่ะนะคะการที่เรายังมีชีวิตอยู่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนี่ก็เป็นความสุขแล้วค่ะฉะนั้นนะคะวันนี้ครู เชื่อนะคะว่า5เทคนิคนะคะที่ครูให้นะคะว่าคุยกับตัวเองยังไงให้ประสบความสำเร็จ จะ ช่วยให้ทุกคนนะคะที่อยากประสบความสำเร็จเอาเป็นแนวทางนะคะนำไปปฏิบัติค่ะคุณถามตัวเองอย่างนี้ทุกวันนะคะเพื่อให้พลังในตัวเราเนี่ยมีเพิ่มขึ้นค่ะ และเราก็ไม่ลืมเป้าหมายในที่เราทำด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อใครนะเพื่อตัวเองเพื่อคนที่เรารักเพื่อมนุษย์โลกนะเมื่อเราถามตัวเองได้เนี่ยพลังมันจะไม่หมดจากตัวคุณเลยค่ะคุณจะมีพลังในการก้าวเดินไปสู่จุดหมายและความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะครูเชื่อว่าทุกคนน่ะจะทำได้ค่ะแล้วก็ถ้าทำคุยกับตัวเองแบบนี้ทุกวันนะคะคุณ เข้าใกล้ ความสำเร็จค่ะ เพราะทุกครั้งนะคะที่เราใช้พลังคำพูดของเรานะคะสื่อสารกับตัวเองนะคะ สมองของเราจะรับรู้นะคะจิตใต้สำนึกจะรับรู้นะคะ จิตใต้สำนึกจะไปดึงดูดสิ่งสถานการณ์ตามที่เราบอกค่ะ จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะ ลูกน้องเราค่ะ เราเนี่ยค่ะเป็นเจ้านายเขานะฉะนั้นการที่ลูกน้องจะทำตามหรือไม่ ก็อยู่ที่เจ้านายนี่แหละค่ะ คือตัวเราเนี่ยสั่งการลงไปนะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราพูดตอกย้ำกับตัวเอง คุยกับตัวเองนะ คุยยังไงให้ประสบความสำเร็จได้ทุกวันเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการตอกย้ำให้จิตใต้สำนึกของเรารู้ค่ะ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เป็นสิ่งที่เราชอบ เป็นสิ่งที่เรารักนะแล้วก็จิตใต้สำนึกเนี่ยแหละค่ะจะช่วยเราก็คือดึงดูดสถานการณ์ผู้คนเหตุการณ์ ให้สิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จได้นะ ค่ะครูเชื่อว่า 5 ข้อนะคะ5เทคนิคที่ครูให้มานะคะจะช่วยให้ทุกคนเป็นแนวทางคุยกับตัวเองได้ คุยยังไงให้ประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ก็มาแบ่งปันสั้นๆ เช่นเคยนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ เป็นวันอาทิตย์ ครูเชื่อว่าหลายๆ คนนะคะ ก็มีเวลาอยู่กับครอบครัว แล้วก็มีความสุขได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ค่ะวันนี้มาแบ่งปันสั้นๆนะคะ ฝากติดตามเพจ Kru Sunny อิงแลนด์ฝากติดตามช่อง YouTube Kru Sunny อิงแลนด์ด้วยนะคะ จะเมื่อคุณ Subscribe คุณจะได้รับข้อมูลดีๆก่อนใครค่ะ เพราะบางคลิปครูจะเอาลงใน YouTube นะคะ บางคลิปครูไม่ได้มาไลฟ์สดค่ะ บางครั้งเช่นการเทคนิคการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือการดูไพ่ยิปซีนะคะ ครูจะเอาลงใน YouTube นะคะ บางคลิปครูก็จะเอามา ไลฟ์สดนะคะ เรื่องการทำเทคนิคการทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็อวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ แล้วก็เราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ Kru Sunny ไม่ได้สวัสดีแบบไทยๆนะคะ เพราะว่าถือเซลฟี่อยู่ค่ะ แล้วยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Have a nice afternoon นะคะ Have a nice afternoon แล้วก็ ขอให้คนทุกคนทั่วโลกมีความสุขนะคะ ความสุขมีได้ทุกๆวัน ทุกๆวัน เป็นวันแห่งความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ Have a good evening. Thank you. Bye bye.